วันนี้ หากใจของท่านกำลังอึดอัด หากท่านรู้สึกว่าถูกเข้าใจผิด หากท่านรู้สึกว่าชีวิตไม่ยุติธรรม ขอเพียงนั่งนิ่งๆ ฟังธรรมะนี้ด้วยใจที่เปิด ไม่ต้องรีบเชื่อ ไม่ต้องรีบปฏิเสธ เพียงรับฟังอย่างผู้สังเกตใจตนเอง เพราะธรรมะวันนี้ไม่สอนให้สู้ ไม่สอนให้เถียง ไม่สอนให้เอาชนะใคร แต่สอนให้วาง และปล่อยให้กรรมทำหน้าที่ของมัน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นผู้ติดตาม ไม่มีผู้ใดหลีกหนีผลแห่งกรรมได้ ดังนั้น บางครั้งความเงียบจึงไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือปัญญาขั้นสูงที่รู้ว่าอะไรควรพูด และอะไรควรปล่อยให้กรรมพูดแทนเรา เงียบไว้ดีที่สุด ไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอ ไม่ใช่เพราะเราไม่มีเหตุผล แต่เพราะเราเข้าใจความจริงของโลก ว่าโลกนี้ไม่ได้ตัดสินด้วยคำพูด แต่ตัดสินด้วยเหตุและผล คนจำนวนมาก ทุกข์เพราะปาก เสียบุญเพราะคำ สร้างเวรเพราะอารมณ์ และผูกกรรมใหม่เพราะอยากเอาชนะ พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เราเอาชนะผู้อื่นด้วยคำพูด แต่สอนให้ชนะใจตนเอง เพราะผู้ใดชนะใจตน ผู้นั้นชนะได้ยิ่งกว่าชนะคนทั้งโลก เมื่อถูกใส่ร้าย ใจแรกย่อมร้อน ใจแรกย่อมดิ้น ใจแรกย่อมอยากพูด อยากอธิบาย อยากแก้ต่าง แต่ถ้าเราหยุดได้ทัน ไม่ตามอารมณ์ ไม่ตามโทสะ ไม่ตามความอยุติธรรมที่ใจเราคิด ตรงนั้นแหละ คือการปฏิบัติธรรมจริงๆ เพราะธรรมะไม่ได้อยู่แค่ในวัด ไม่ได้อยู่แค่บนธรรมาสน์ แต่อยู่ตรงช่วงที่ใจเรากำลังจะเผลอทำบาป แล้วเราหยุดได้ ความเงียบในทางธรรม ไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการไม่สร้างกรรมเพิ่ม คือการตัดไฟตั้งแต่ต้นลม คือการไม่ส่งเชื้อให้ไฟโทสะลุกลาม คนที่พูดมากในยามโกรธ กำลังเปิดบัญชีกรรมใหม่โดยไม่รู้ตัว คำหนึ่งคำอาจทำให้เวรยืดยาวเป็นชาติ แต่คนที่เงียบได้ในยามถูกกระทบ กำลังปิดบัญชีเวร กำลังหยุดวงจรการตอบโต้ กำลังถอนตนออกจากสงครามแห่งอัตตา กรรมเป็นสิ่งซื่อสัตย์ไม่ลำเอียง ไม่เข้าข้างใคร ไม่กลัวใคร ใครทำอย่างไร ย่อมได้รับอย่างนั้น เราไม่จำเป็นต้องประกาศความดีของเรา เพราะกรรมดีจะประกาศตัวมันเอง เราไม่จำเป็นต้องแก้ต่างทุกเรื่อง เพราะความจริงไม่ต้องอธิบายมาก พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความอดทนเป็นตบะอย่างยิ่ง ไม่ใช่อดทนเพราะกลัว แต่เพราะรู้เท่าทัน รู้ว่าอารมณ์มาแล้วก็ไป คำพูดคนมาแล้วก็หาย แต่กรรมที่ทำลงไปจะติดตามเราไปยาวนาน เมื่อเราเงียบ เรากำลังรักษาศีล รักษาจิต รักษาบุญ และรักษาอนาคตของตนเอง คนที่ชอบเอาชนะด้วยคำพูด อาจชนะวันนี้ แต่แพ้ในวันข้างหน้า เพราะกรรมไม่เคยลืม คนที่ยอมแพ้ทางโลก แต่ชนะทางธรรม คือผู้ที่ยกตนออกจากวัฏฏะแห่งเวร การไม่ตอบโต้ ไม่ใช่เพราะเราไม่มีปัญญา แต่เพราะเรามีปัญญามากพอ ที่จะรู้ว่าไม่คุ้ม ไม่คุ้มที่จะเอาบุญไปแลกกับอารมณ์ ไม่คุ้มที่จะเอาความสงบไปแลกกับการเอาชนะ ไม่คุ้มที่จะเอาอนาคตไปแลกกับความสะใจชั่วคราว
ผู้ปฏิบัติธรรมจริงจะเริ่มเห็นว่าการเงียบคือกำไร การพูดตามอารมณ์คือขาดทุน ยิ่งเงียบยิ่งเห็นใจตนเองชัด ยิ่งเงียบยิ่งเห็นกิเลสของตนเอง ยิ่งเงียบยิ่งรู้ว่าอะไรควรปล่อย เมื่อใครทำไม่ดีกับเรา เขากำลังสร้างกรรมของเขาไม่ใช่ของเรา หน้าที่เราคือไม่รับกรรมเขามาใส่ใจ ถ้าเรารับเราก็ต้องแบก ถ้าเราไม่รับกรรมก็กลับไปหาผู้สร้างมันเอง นี่คือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้วาง ไม่ใช่เพราะโลกยุติธรรม แต่เพราะกรรมยุติธรรมเสมอ เงียบไว้ไม่ต้องอธิบายกับคนที่ไม่ฟัง ไม่ต้องพิสูจน์กับคนที่อคติ ไม่ต้องลดตนไปอยู่ในระดับอารมณ์ เพราะเมื่อใจเราสูงพอเราจะไม่ต้องก้าวลงไปสู้ เงียบไว้แล้วทำหน้าที่ของเราให้ดี รักษาศีล ทำจิตให้สงบ เจริญสติ กรรมดีจะเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุด เงียบไว้แล้วดูผลของกรรมอย่างผู้มีสติ ไม่ดีใจกับความพินาศของใคร ไม่สะใจกับความทุกข์ของใคร เพียงเรียนรู้ความจริงของชีวิต เพราะสุดท้ายทุกคนต้องยืนอยู่หน้ากรรมของตนเอง ไม่มีใครรับแทนได้ ไม่มีใครช่วยแทนได้ และตรงจุดนั้นผู้ที่เงียบและรักษาใจจะเป็นผู้ที่ไม่ต้องหวาดกลัวอะไรเลย เงียบไว้ไม่ได้แปลว่าแพ้ เงียบไว้คือการไม่เพิ่มเชื้อให้ไฟแห่งกรรมลุกลาม เพราะคำพูดทุกคำที่หลุดจากใจที่ยังมีอัตตา ย่อมกลายเป็นกรรมใหม่ทันทีโดยไม่รู้ตัว คนจำนวนมากเข้าใจผิด คิดว่าการต้องอธิบาย ต้องแก้ตัว ต้องเอาชนะ คือการรักษาศักดิ์ศรีของตน แต่ในทางธรรม การรักษาศักดิ์ศรีที่แท้จริง คือการไม่ยอมให้กิเลสใช้ปากเราเป็นเครื่องมือ เมื่อใจยังร้อน ปากยิ่งต้องปิด เมื่ออารมณ์ยังไหว ความเงียบคือศีลขั้นสูง เพราะศีลไม่ได้อยู่แค่การไม่ฆ่า ไม่ลัก ไม่ผิดศีลข้อใหญ่ แต่ศีลที่ลึกที่สุดคือการไม่สร้างกรรมทางวาจาในยามที่ใจยังไม่บริสุทธิ์ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า วาจาที่ไม่พูดดีกว่าวาจาที่พูดแล้วทำให้ตนและผู้อื่นเดือดร้อน และวาจาที่พูดด้วยเมตตาย่อมต้องออกมาจากใจที่นิ่งก่อนเสมอ เพราะฉะนั้น ถ้าใจยังไม่นิ่ง อย่าเพิ่งพูด ถ้าใจยังอยากเอาชนะ อย่าเพิ่งอธิบาย ถ้าใจยังอยากให้เขาเข้าใจเรา ให้ย้อนกลับมาถามตนเองก่อนว่า เรายังไม่เข้าใจความจริงของชีวิตใช่หรือไม่ กรรมไม่เคยหลับ กรรมไม่เคยลืม และกรรมไม่ต้องการคำอธิบายใดๆจากเรา กรรมต้องการเพียงเหตุที่ครบถ้วน เมื่อเหตุครบ ผลย่อมเกิดเองตามธรรมดา หลายคนเหนื่อยกับการพูดให้คนอื่นเข้าใจ เหนื่อยกับการอธิบายความบริสุทธิ์ของตน เหนื่อยกับการต้องปกป้องภาพลักษณ์ แต่ลืมไปว่าในโลกนี้มีสิ่งหนึ่งที่ไม่ต้องอธิบายเลย นั่นคือกรรม ถ้าเราบริสุทธิ์จริง ความนิ่งของเราจะเป็นคำตอบ การไม่โต้ของเราจะเป็นพยาน และเวลาจะเป็นผู้เปิดเผยทุกอย่างแทนเราเอง ผู้ที่เข้าใจธรรมลึกจะไม่รีบพูดในวันที่ถูกเข้าใจผิด จะไม่รีบตอบในวันที่ถูกใส่ร้าย จะไม่รีบแสดงตนในวันที่ถูกดูแคลน เพราะเขารู้ว่าทุกคำพูดในวันนั้นอาจกลายเป็นกรรมที่ย้อนกลับมาผูกตนเองในวันหน้า การเงียบจึงไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการไม่สร้างปัญหาเพิ่ม คือการยอมให้กฎแห่งเหตุและผลทำงานของมันอย่างสมบูรณ์ คนที่ยังต้องพูดมาก เพราะใจยังต้องการการยืนยัน คนที่ยังต้องอธิบายตนเอง เพราะใจยังกลัวการถูกปฏิเสธ แต่เมื่อใดที่ใจเห็นความจริงว่าทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป เมื่อนั้นความเงียบจะเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องฝืน
เงียบในที่นี้ไม่ใช่การเก็บกด ไม่ใช่การอดทนแบบกดทับใจ แต่คือความเงียบที่มาจากการเข้าใจ เข้าใจว่าพูดไปก็ไม่เปลี่ยนคน เข้าใจว่ากรรมเท่านั้นที่เปลี่ยนชะตา เมื่อเราไม่พูด เราได้ยินเสียงใจตัวเองชัดขึ้น เมื่อเราไม่โต้ เรามองเห็นอัตตาของตนเองชัดขึ้น และเมื่อเราไม่ตอบโต้โลก โลกจะค่อยๆหมดแรงในการทดสอบเรา เพราะกรรมจะคัดกรองทุกอย่าง ทั้งมิตรแท้ ศัตรูเทียม ทั้งความจริงและความลวง โดยไม่ต้องใช้คำพูดแม้แต่คำเดียว ผู้ปฏิบัติธรรมจริง จึงไม่เร่งให้ใครเข้าใจ ไม่เร่งให้ใครเชื่อ ไม่เร่งให้ใครยอมรับ เขาเร่งเพียงอย่างเดียว คือการทำเหตุให้ถูกต้องในปัจจุบันขณะ และเมื่อเหตุถูกต้อง ผลจะค่อยๆแสดงตัวออกมาเอง ช้าแต่ชัด เงียบแต่หนักแน่น และยุติธรรมยิ่งกว่าคำอธิบายใดๆในโลกนี้ เมื่อจิตเริ่มนิ่งจากการเงียบไม่โต้ตอบ ไม่อธิบาย ไม่แก้ตัว จิตจะเริ่มเห็นความจริงบางอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ความจริงนั้นคือ สิ่งที่ดิ้นรนอยากพูด อยากชนะ อยากให้คนเข้าใจ ไม่ใช่ความจำเป็นของชีวิต แต่คืออัตตาที่กลัวการถูกมองข้าม เมื่อเงียบลึกลงไปอีก จิตจะเริ่มเห็นว่า ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากคำพูดของใคร แต่เกิดจากผู้รับคำพูดนั้นในใจเราเอง ถ้าไม่มีตัวตนให้กระทบ คำพูดทั้งโลกก็ไม่อาจทำร้ายใครได้เลย พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่า สิ่งทั้งหลายไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของเรา แต่เรากลับใช้ชีวิตเหมือนทุกอย่างต้องเป็นไปตามใจเรา และเมื่อไม่เป็นดังใจเราจึงทุกข์ การเงียบในทางธรรมไม่ใช่การกดข่ม แต่คือการถอยออกมาดู ดูว่าความโกรธกำลังเกิด ดูว่าความอยากเอาชนะกำลังลุก ดูว่าความกลัวเสียหน้าเริ่มทำงาน เมื่อดูโดยไม่เข้าไปเป็นมัน มันจะดับเองตามธรรมชาติ ตรงนี้เองที่เรียกว่า ปัญญาเริ่มทำงาน ไม่ใช่ปัญญาที่คิดเก่ง แต่คือปัญญาที่เห็นตามจริงว่า ทุกอารมณ์เกิดแล้วก็ดับ เมื่อเงียบได้นานขึ้น จิตจะเริ่มเห็นความจริงอีกขั้นว่า แม้แต่ความคิดว่าเรากำลังเงียบ ก็ยังเป็นอัตตาอย่างหนึ่ง ยังมีเราที่กำลังดี กำลังเหนือ กำลังสงบกว่าคนอื่น ผู้ปฏิบัติที่ละเอียดจะไม่หยุดแค่นั้น แต่จะเฝ้าดูแม้กระทั่งความพอใจในความสงบ เพราะตราบใดที่ยังมีผู้เสพความสงบ ก็ยังมีตัวตนแอบซ่อนอยู่ อนัตตาไม่ได้หมายความว่าไม่มีอะไรเลย แต่หมายความว่าไม่มีสิ่งใดควรยึดว่าเป็นเรา เป็นของเรา แม้แต่จิตที่กำลังนิ่งก็ไม่ใช่ของเรา เมื่อเห็นเช่นนี้ การวางอัตตาจะไม่ใช่การพยายามวาง แต่เป็นการหมดเหตุที่จะยึด เหมือนมือที่คลายเองเมื่อรู้ว่าไม่มีอะไรต้องถือ ในระดับจิตที่ลึกจริง เราจะเห็นว่า กรรมไม่ได้ทำงานเพื่อแก้แค้นใคร กรรมทำงานเพื่อสอนให้จิตเรียนรู้ความจริงของการยึด คนที่พูดร้ายเราคือบทเรียนหนึ่ง คนที่เข้าใจเราผิดคือบทเรียนหนึ่ง สถานการณ์ที่ไม่เป็นธรรมคือบทเรียนหนึ่ง ทั้งหมดไม่ได้มาเพื่อทำลายเรา แต่เพื่อทำลายอัตตาที่เราแบกไว้โดยไม่รู้ตัว เมื่อเราเงียบ ไม่ตอบโต้ ไม่อธิบาย กรรมจะทำหน้าที่จัดการในส่วนที่เราควบคุมไม่ได้ ส่วนเรามีหน้าที่เดียวคือ ดูใจให้เห็นตามจริง
ในจุดนี้เอง ผู้ปฏิบัติจะเริ่มเข้าใจว่า ชัยชนะที่แท้จริงไม่ใช่การชนะใคร แต่คือการไม่ต้องมีใครให้ชนะ เมื่อไม่มีผู้ถูกกระทบ โลกจะยังเป็นโลก คำพูดจะยังเป็นคำพูด แต่ใจจะไม่เป็นสนามรบอีกต่อไป ความเงียบเช่นนี้ไม่ได้ทำให้เราอ่อนแอ แต่ทำให้เราเป็นอิสระจากการต้องพิสูจน์ตัวเอง อิสระจากการต้องถูกต้อง อิสระจากการต้องให้ใครเข้าใจ และเมื่ออิสระเกิดขึ้นจริง เมตตาจะเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องฝืน เพราะเมื่อไม่มีตัวเราก็ไม่มีศัตรู
ตรงนี้แหละครับ คือประตูของธรรมที่ลึก ที่พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นด้วยความเงียบมากกว่าคำพูด เมื่อจิตเดินทางมาถึงระดับที่เรียกว่าอนัตตาอย่างแท้จริง จะเริ่มเห็นชัดว่า สิ่งที่เราเรียกว่าฉันนั้น ไม่เคยมีตัวตนจริงเลยแม้แต่น้อย มีเพียงขันธ์ห้าที่เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัย แล้วก็ดับไปตามเหตุตามปัจจัย แต่เพราะความเคยชินของจิตจึงเป็นหลงยึดเอาความรู้สึกชั่วคราวนั้นมาเรียกว่าเรา เมื่อใครกล่าวร้าย จิตที่ยังมีอัตตาจะรู้สึกว่าถูกทำร้าย แต่จิตที่เห็นอนัตตาจะเห็นเพียงเสียงที่มากระทบหู ไม่มีผู้ถูกด่า ไม่มีผู้ด่า มีเพียงธรรมชาติที่ไหลผ่านกัน ตรงจุดนี้เองที่ความเงียบไม่ใช่การฝืนอดทน แต่เป็นผลของความเข้าใจอย่างลึกซึ้งการเงียบในระดับอนัตตา คือการไม่สร้างตัวตนขึ้นมาให้กรรมต้องตอบโต้ เพราะเมื่อไม่มีเราให้ปกป้อง กรรมก็ไม่ต้องทำงานผ่านความโกรธ ความแค้น หรือการเอาคืน จิตเริ่มเห็นว่าทุกการโต้ตอบคือการต่ออายุอัตตา ทุกคำอธิบายตัวเองคือการยืนยันความมีอยู่ของเรา และทุกความพยายามจะเอาชนะใคร คือการผูกตัวเองไว้กับวัฏฏะแห่งกรรมอย่างแนบแน่นเมื่อปัญญาลึกขึ้น จิตจะเริ่มวางอัตตาในระดับที่ละเอียดกว่าคำพูด ไม่ใช่เพียงไม่โกรธ แต่ไม่แม้แต่จะรู้สึกว่าควรโกรธ ไม่ใช่เพียงไม่ตอบโต้ แต่ไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องตอบ ตรงนี้เองที่การวางอัตตากลายเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่การกดข่ม ไม่ใช่การแสดงความดี แต่เป็นการไม่หยิบอะไรขึ้นมาแบกตั้งแต่ต้น เมื่อมีคนเข้าใจผิด จิตเพียงเห็นความเข้าใจผิดแต่ไม่สร้างผู้ถูกเข้าใจผิดขึ้นมาในใจ เมื่อมีคำกล่าวหา จิตเพียงเห็นเหตุปัจจัยของความคิดเขา แต่ไม่สร้างผู้ถูกกล่าวหาขึ้นมาให้เจ็บ ความเงียบในระดับนี้จึงเป็นความเงียบที่เบาสบาย ไม่มีแรงต้าน ไม่มีแรงฝืน แม้แต่ความรู้สึกว่าฉันกำลังเงียบ เมื่ออัตตาละเอียดถูกวางลง จิตจะเริ่มสัมผัสสิ่งที่เรียกว่าสุญญตา สุญญตาไม่ใช่ความว่างเปล่าแบบไม่มีอะไร แต่คือความว่างจากการยึดถือ ว่างจากตัวตน ว่างจากผู้กระทำผู้ถูกกระทำ ในสุญญตาคำว่าแพ้ ชนะ ถูก ผิด ดี ชั่ว กลายเป็นเพียงสมมุติที่ลอยผ่าน ไม่ใช่ความจริงสูงสุดที่ต้องยึดมั่น จิตในสุญญตาจึงไม่เร่งแก้กรรม ไม่เร่งชนะใคร ไม่เร่งพิสูจน์อะไร เพราะเห็นแล้วว่ากรรมทำงานของมันเองอย่างยุติธรรม โดยไม่ต้องมีเราเข้าไปจัดการ เมื่อเงียบจากสุญญตา ไม่ใช่เพราะกลัว ไม่ใช่เพราะยอมแพ้ แต่เพราะไม่มีอะไรต้องพูดให้ใคร และไม่มีใครต้องปกป้องในใจ ตรงจุดนี้เองที่ชีวิตจะเริ่มเบา ความทุกข์จะเริ่มบาง และกรรมจะค่อยๆหมดแรง เพราะไม่มีเชื้อของอัตตาให้ลุกไหม้อีกต่อไป เงียบไม่ใช่แพ้ แต่คือเห็นตามจริงว่าไม่มีสิ่งใดควรยึดมั่นถือมั่น เมื่อไม่มีเรา ใครเล่าจะถูกทำร้าย เมื่อวางอัตตาได้ กรรมก็วางเราเอง เมื่อเดินทางมาถึงตรงนี้ เราจะเริ่มเห็นความจริงบางอย่างชัดขึ้นว่า ชีวิตไม่ได้แพ้เพราะพูดน้อย แต่แพ้เพราะใจยังอยากเอาชนะ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราเงียบเพราะกลัว แต่สอนให้เงียบเพราะเห็นตามความจริง ว่าไม่มีอะไรในโลกนี้ควรค่าแก่การยึดถือ แม้แต่คำอธิบายให้ใครเข้าใจเรา เมื่อจิตเห็นอนัตตาอย่างแท้จริง จะรู้ว่าคำด่าไม่ใช่ของเรา คำชมไม่ใช่ของเรา ความเข้าใจผิดก็ไม่ใช่ของเรา ทั้งหมดเป็นเพียงสภาพธรรมที่เกิดขึ้นแล้วดับไป ผู้ที่ยังพูดเพื่อปกป้องตนเอง ยังเชื่อว่ามีตัวกูของกูที่ต้องรักษา แต่ผู้ที่วางได้แล้วจะไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลย กรรมไม่ต้องการคำอธิบาย กรรมไม่ต้องการพยาน กรรมไม่ต้องการเสียงดัง กรรมต้องการเพียงความจริง ใครทำเหตุแบบไหน ย่อมได้รับผลแบบนั้น ไม่เร็วก็ช้า ไม่ต่อหน้าก็ลับหลัง ไม่ในชาตินี้ก็ชาติหน้า ความเงียบที่มีสติ คือการไม่ส่งต่ออกุศล คือการไม่เพิ่มเหตุแห่งทุกข์ คือการตัดวงจรกรรมซ้ำซ้อน และเมื่อจิตวางลงถึงระดับสุญญตา จะเห็นว่าแม้แต่ผู้ถูกรังแกก็ไม่มี แม้แต่ผู้ทำร้ายก็ไม่มี มีเพียงเหตุปัจจัยที่ปรุงแต่งกันไป เมื่อเห็นเช่นนี้ ใจจะสงบอย่างแท้จริง ไม่ต้องให้อภัยใคร เพราะไม่มีใครที่ต้องให้อภัย ไม่ต้องชนะใคร เพราะไม่มีใครที่ต้องชนะ นี่แหละคือความเงียบที่หลุดพ้น คือการปล่อยวางที่แท้จริง คือชัยชนะของผู้ไม่ต้องชนะ ถ้าตอนนี้คุณกำลังเจ็บ กำลังถูกเข้าใจผิด กำลังถูกกล่าวหา ก็ขอให้คุณค่อยๆวางใจลง ไม่ต้องตอบ ไม่ต้องแก้ตัว ไม่ต้องอธิบาย ให้กรรมทำหน้าที่ของมัน ความจริงไม่ต้องรีบ ธรรมะไม่เคยแพ้ และผู้ที่วางได้ก่อน คือผู้ที่หลุดพ้นก่อน ขอให้คุณกลับไปอยู่กับลมหายใจ กลับไปอยู่กับความสงบ แล้วปล่อยให้กรรมทำงานแทนคุณ ขอผลแห่งการฟังธรรมนี้ จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้ามีสติรู้เท่าทันจิต เห็นความไม่เที่ยง เห็นความเป็นทุกข์ และเห็นความเป็นอนัตตาอย่างชัดเจน ขอให้ข้าพเจ้ามีปัญญาเงียบอย่างถูกธรรม ไม่เงียบด้วยความอัดอั้น ไม่เงียบด้วยความกลัว แต่เงียบด้วยความเข้าใจตามความเป็นจริง ขอให้กรรมที่ข้าพเจ้ากระทำด้วยกาย วาจา ใจ เป็นกรรมอันประกอบด้วยเมตตา และเป็นทางแห่งความพ้นทุกข์โดยสิ้นเชิง